สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีพี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบ่อน อยู่ไทย อยู่ลาว อยู่ต่างประเทศ เบิดสุผู้สุคนเด้อ ในวันที่ 14 กุมภาเนาะพี่น้องเนาะ วันแห่งความฮัก ขอให้ทุกคนจงฮักอย่างสมหวังเนาะ บ่ว่าฮักอันใดก็แล้วแต่เนาะ ฮักกับพ่อกับแม่ ฮักกับพี่กับน้อง ฮักกับชู้กับแฟน ก็ขอให้สมฮักสมหวัง มีความอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผู้ข้าก็มาขายข้าวขายน้ำคือว่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ คนพักเวียกพักการก็บ่ได้ขายดีปานใด แต่ว่าขายเรื่อยๆเนาะพี่น้อง โดนๆได้ขายเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ก็มาขายมีหยังแหน่ กับแกล้ม หูหมู หมู อกไก่ ข้าวกะยาม บ่ทันได้เงินได้คำ เจ๊ ขายดีอยู่บ่ <laughs> ขายดีอยู่บ่ล่ะ สบายดี ขายดีอยู่บ่มื้อนี้ คือเกือบเบิด
ขายดี เบิดแล้ว จังได๋ก็เมือ
<laughs> วันอาทิตย์วันเสาร์เนาะ เบิ่งฮ้านนี่แฮงคัก เป็นตาแซ่บแท้นี่ สบายดี สบายดี
สบายดีอ้าย ได้อัดคลิปยูทูบบ่
มาเบิ่งปิ้งปลา คือปิ้งไก่กับปิ้งหมู ตาแซ่บ เหลืองอ้อยอยู่ <laughs> ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
พอไปพอมาอยู่เด้อ้ายมื้อนี้ ดีอยู่ ดีอยู่
ขอให้ขายดีไปเรื่อยๆเด้
อ ขอบคุณ ขอบใจหลายๆ
ปิ้งปูปิ้งปลาครับผม ปิ้งใหญ่ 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 ปิ้งปลาใหญ่ โตเท่าใดปลาใหญ่นะ 20,000 เด้อพี่น้อง โตละ 60 บาทเนาะ เอาเงินกีบเฮาก็ได้ เงินบาทเด้ เอา บ่เอาหลาย เอาคลิปน้อยๆ มื้อนี้ ขายก็บ่ได้ขายดีปานใดพี่น้อง ข้าวยังค้างคาคือกระทึกอยู่ คนบ่หลาย วันอาทิตย์ไผก็พักผ่อน สิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจะค่อยพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจที่เข้าเบิ่งเข้าชม ขอบใจหลายๆ พี่น้อง